สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของพวกเราบันทึกวันสุขค่ะ เพื่อนๆยังอยู่กับซีรีส์การท่องเที่ยวณนครน่าน ห้าวันสี่คืนของพวกเรา และ อี พี นี้ที่นครน่าน ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับทริปยาวทริปนี้ และในวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปยังสถานที่ที่ดูทะเลหมอกและทะเลดาวที่สวยเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดน่านเลยค่ะ ไม่เพียงแค่ความสวยงามเท่านั้นนะคะ เขายังมีตำนานความรักอมตะที่เล่าต่อกันมาเกี่ยวกับสถานที่นั้นค่ะ และจะเป็นที่ใดไม่ได้เลย นอกจากผาชู้อุทยานแห่งชาติศรีน่านค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปปักสมอที่นั่นกัน ผาชู้เป็นบริเวณเชิงผาที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติศรีน่าน ตำบลศรีสะเกษ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน และผาชู้ยังอยู่ห่างจากดอยเสมอดาวเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จริงๆเราก็ตั้งใจว่าจะไปนอนที่ดอยเสมอดาวค่ะ แต่ว่าคนเยอะมากเราเลยเปลี่ยนใจ เราเลยเลือกไปนอนที่ผาชู้ บอกเลยค่ะว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ผิดหวังค่ะ ลานสวยวิวสวยไม่แพ้ดอยเสมอดาวเลย และหน้าทางเข้าเขาจะมีป้ายบอกทางเข้าไปอย่างชัดเจนค่ะ จากป้ายทางเข้าไปถึงผาชู้ก็เพียงแค่หนึ่งกิโลครึ่งค่ะ ถนนดีรถเล็กรถใหญ่เข้าไปได้อย่างสบายๆค่ะ จะมีเพียงแค่บางจุดที่ถนนจะลาดชันหน่อย แต่ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ ขึ้นได้สบายๆเลย ขับลงไปไม่ถึงไหนเห็นแค่วิวเขาก็รู้สึกเลยว่ามันต้องสวยแน่ๆเลยค่ะ ถนนตลอดสองข้างทางก็เขียวขจี พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ตัดแต่งกิ่งไม้ไว้อย่างดี ไม่ได้ทำให้ดูรกหรือว่าน่ากลัวถึงแม้จะอยู่ในป่าทึบค่ะ สำหรับอัตราค่าบริการเข้าอุทยาน ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาท รถยนต์ สามสิบ บาท รถจักรยานยนต์ ยี่สิบ บาท สำหรับชาวต่างชาติ ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาท เด็ก ห้าสิบ บาท รถยนต์ สามสิบ บาท รถจักรยานยนต์ ยี่สิบ บาทค่ะ เราขึ้นมาถึงที่ลานก็เป็นทัวร์แรกของวันนี้ มีโอกาสเลือกวิวสวยก่อนใครเลย เมื่อได้พื้นที่เหมาะๆก็ขอไปปักสมอก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะพาไปชมบรรยากาศของลานดอยเสมอดาวค่ะ และนี่คือบรรยากาศหน้าเต็นท์ของเราค่ะ มองเห็นวิวเขาได้สวยมากๆ แล้วก็ลานของเขาก็เป็นลานหญ้านุ่มๆ มีร่มเงาจากร่มไม้แล้วก็ร่มเงาจากสันเขาที่อยู่ด้านหลังของพวกเรา บรรยากาศในตอนนี้มันช่างเงียบสงบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครันเลยค่ะ ทั้งห้องน้ำ ร้านค้า ร้านอาหาร บ้านพัก รวมถึงยังเป็นที่ตั้งของเสาธงที่ยาวที่สุดในประเทศไทย เรียกได้ว่ายาวขนาดที่เราต้องร้องเพลงชาติถึง สิบสอง ครั้ง กว่าธงจะขึ้นไปถึงยอดเลยทีเดียวค่ะ และที่ผาชู้อุทยานแห่งชาติศรีน่าน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เพื่อนๆสามารถมาได้ทุกฤดูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้อน ฝน หนาว เพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ แนะนำเพื่อนๆมาในช่วงปลายเดือนตุลาคมค่ะ จะสวยมาก เพราะว่าฝนจะไม่ชุก และยังคงมีความเขียวขจีของธรรมชาติ พร้อมกับทะเลหมอกสวยๆให้เพื่อนๆได้ชม และเมื่อหมอกจางลงแล้ว เพื่อนๆจะมองเห็นลำน้ำน่านทอดตัวคดเคี้ยวอยู่ที่ปลายผืนป่าค่ะ เรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่กันค่ะ ที่ผาชู้จะมีลานกางเต็นท์สองจุดค่ะ จุดที่เรากางอยู่จะเรียกว่าลานกางเต็นท์ผาชู้ และอีกหนึ่งจุดจะเรียกว่าลานกางเต็นท์ป่าสน จะเป็นลานกางเต็นท์ที่เราขับรถขึ้นมาก่อนจะถึงลานกางเต็นท์ผาชู้ค่ะ แล้วก็จะมีที่จอดรถแคมป์คาร์อยู่ด้านล่างค่ะ ตรงลานจอดเฮลิคอปเตอร์ค่ะ สำหรับลานกางเต็นท์ผาชู้จะมีห้องน้ำแค่หนึ่งจุดนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆกางเต็นท์ตรงรถแคมป์คาร์ เพื่อนๆก็ต้องเดินขึ้นมาเข้าห้องน้ำด้านบนค่ะ ห้องน้ำจะแยกชายหญิง ห้องอาบน้ำและห้องสุขาจะแยกกัน ห้องอาบน้ำจะมีฝักบัวให้ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น และห้องสุขาจะเป็นชักโครกทั้งหมดค่ะ ในส่วนของบ้านพักจะมีสองแบบคือแบบบ้านพักแล้วก็แบบกระโจมค่ะ หากเพื่อนๆจะจองบ้านพักเพื่อนๆสามารถโทรไปสอบถามหรือว่าจองผ่านออนไลน์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์และเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถจองล่วงหน้าได้ หกสิบ วันค่ะ ที่อุทยานจะมีร้านค้าสวัสดิการ เขาจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องของอาหารการกินนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีบริการค่ะ มีทั้งชากาแฟ ขนมจีบ ซาลาเปา ไข่กระทะ แล้วก็มีส้มตำขายด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นศาลาชมวิวค่ะ แล้วก็ที่ศาลาชมวิวนี้จะมีที่ให้เพื่อนๆชาร์จไฟฟ้าได้ค่ะ เขาจะเปิดให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม หากเพื่อนๆใช้แล้วก็ช่วยบำรุงค่าไฟ ช่วยอุทยานด้วยก็ได้ค่ะ ตามกำลังของเพื่อนๆเลย สำรวจที่นี่เสร็จก็ยังมีเวลาเหลือก่อนที่จะค่ำ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเก็บบรรยากาศที่ดอยเสมอดาวกันค่ะ จากดอยผาชู้ไปถึงดอยเสมอดาวใช้ระยะทางเพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ดอยเสมอดาวเป็นจุดชมวิวที่มีพื้นที่เป็นลานกว้างตามสันเขา เหมาะสำหรับการพักผ่อนดูดาวดูดวงอาทิตย์ขึ้นและตกดินในเวลาเดียวกันค่ะ ตอนกลางคืนสามารถมองเห็นดาวบนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน ทำให้เปรียบเสมือนเราอยู่กึ่งกลาง เขาจึงตั้งชื่อว่าดอยเสมอดาวค่ะ พื้นที่ลานกางเต็นท์ของอุทยานก็มีเยอะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ของคนที่จองผ่านออนไลน์หรือว่า walk in เข้ามาค่ะ แล้วก็ลานที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ลานกางเต็นท์ของอุทยานค่ะ อีกอย่างที่นี่จะมีห้องน้ำเพียงแค่หนึ่งจุดนะคะ และเวลาชมวิวก็จะต้องเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ บรรยากาศของดอยเสมอดาวตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วค่ะ ถึงแม้อากาศจะเย็นแต่ว่าแดดก็ยังแรงเอามากๆเลย จุดกางเต็นท์ของดอยเสมอดาวเนี่ยจะไม่ค่อยมีร่มไม้เท่าไหร่นะคะ คือถ้าเพื่อนๆกางเต็นท์ที่เนี่ย ในตอนกลางวันจะนั่งในเต็นท์ไม่ได้เลย เพราะว่าดูแล้วในเต็นท์น่าจะร้อนมาก ส่วนลานด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิว จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ขึ้น และจุดดูทะเลหมอกในตอนเช้าด้วยค่ะ แล้วก็ข้างๆจุดบริการนักท่องเที่ยวจะมีลานกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดค่ะ ฝั่งนี้จะมีร่มหน่อยแต่พื้นที่จะน้อยค่ะ ส่วนมากลานกางเต็นท์ของดอยเสมอดาวจะไม่ได้กางตรงหน้าวิวเขา คือถ้าหากเพื่อนๆอยากจะชมวิว ก็ต้องเดินขึ้นไปอีกนิด เพื่อจะไปชมวิวหรือว่าดูทะเลหมอกค่ะ วิวฝั่งนี้ก็สวยเช่นกันค่ะ สามารถดูทะเลหมอกตอนเช้าได้ ที่อุทยานมีบริการหมูกระทะนะคะ แต่ก็ต้องทานเฉพาะตรงจุดที่อุทยานจัดไว้ให้เท่านั้นค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องกลับไปที่เต็นท์ของเราแล้วค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปถึงดอยเสมอดาว ทางเข้าเขาจะมีร้านค้าร้านอาหารให้บริการนะคะ เมื่อมาถึงแยกให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายจะไปผาชู้ แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดค่ะ เรียกว่าลานปลายฟ้า เป็นพื้นที่ของอุทยานศรีน่านเช่นกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆกางตรงนี้ก็จะมองเห็นวิวเขาหน้าเต็นท์เลย แต่ตอนกลางวันอาจจะร้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีร่มค่ะ เมื่อเรากลับมาถึงลานก็ประมาณหกโมงเย็นค่ะ พระอาทิตย์คล้อยต่ำเตรียมลับขอบฟ้า ความสว่างค่อยๆกลืนหายกลับกลายเป็นสีดำ พร้อมต้อนรับดวงดาวน้อยใหญ่ที่คอยแต้มแต่งให้กับท้องฟ้ายามค่ำคืน สวัสดียามเช้าค่ะ เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำของปลายฝน และละอองหมอกจางๆ ที่ปกคลุมไปทั่วขุนเขา มองแทบจะไม่เห็นวิวเขาเลยสักนิด อากาศก็เย็นสบาย เรารอคอยเวลาที่หมอกจาง เพื่อจะได้ชมวิวเขาสวยๆ คุณดวงอาทิตย์ขา รีบมาเร็วๆนะคะ และการรอคอยดูแสงแรกของคุณดวงอาทิตย์ในวันนี้ของพวกเรา เราคงจะโชคไม่ดีเท่าไหร่นักค่ะ เพราะตื่นขึ้นมาก็เจอคุณฝนมาทักทายเราตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แต่ถึงกระนั้นแล้วการที่เราได้มานอนที่ดอยผาชู้อุทยานศรีน่านสักครั้งเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วค่ะสำหรับพวกเรา เราว่าที่นี่สวยไม่แพ้ดอยเสมอดาวเลยค่ะ เขามีความเป็นระเบียบ สะอาด เงียบสงบไม่วุ่นวาย เราได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆค่ะ คงจะเป็นไฮไลท์ของผาชู้สำหรับทะเลหมอกในตอนเช้า ทะเลหมอกของดอยผาชู้ค่อนข้างจะเกิดขึ้นบ่อยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ เราว่าการมาเที่ยวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเขาก็ให้ความสุข ความสนุก และประสบการณ์ ถ้าเราไม่คาดหวังทุกๆสถานที่ เขาจะมีเสน่ห์ มีความสวยงามของเขาในแต่ละที่ค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะโฟกัสกับอะไรมากกว่าค่ะ สำหรับทริปยาวทริปนี้ ณ นครน่าน ห้าวันสี่คืนของพวกเรา คุ้มค่ามากๆ ถึงแม้ว่าจะเดินทางไกลสักหน่อย มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย ผิดหวังในสิ่งที่เราต้องการบ้าง แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดี ที่เราจะเก็บไว้เป็นความทรงจำของพวกเราตลอดไป
I will try.
ถึงเวลาที่จะต้องเอ่ยคำลาจาก ณ นครน่าน แล้วเราจะกลับมาใหม่ ขอบคุณที่รับชมพวกเราค่ะ ทริปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน รอติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Every time I try to call again, you don't pick up the phone. So I'm gonna leave it all behind. My drugs, my sins, my pride, just to have.